จ้ะ งามอยู่ ไป ไปต่อจ้ะ หาเบิ่งอีก อ่ะ นี่ กระรอกมานั่งกิน <laughs> เหลียวเห็น เหลียวเห็นกระรอกนั่งกินมับๆ อยู่ว่างั้น เออ จ้าพี่น้อง ตรงนี้ แข็งแข็ง พี่น้อง ย่างไกลแล้วก็ยังบ่ทันเจอจักดอกอยู่เด้ค่ะ เอิ้งมันเป็นตามีอยู่ มันบ่ทันพ้อบ่จ้า เป็นตามีอยู่เด้พี่น้อง บ่ทันเจอจักดอกอยู่ แดดเต็มฟ้าอยู่พุ้นน่ะ ไป ย่างเบิ่งอีกจักคราวจ้ะพี่น้อง คาเทื่อมันเจอเนาะจ้ะเนาะ เออ ย่างเบิ่งอีกจักคราวก่อน หมาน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 เลยเด้อ สิได้กิน สิได้แกงแลงเนี่ย มันก็เขียวดีอยู่เด้อล่ะ เป็นตามีอยู่เนาะพี่น้อง อ่ะ ไป ย่างเบิ่งอีกจักคราว พ้ออีกแล้ว เห็ดเผิ้งหวานจ้ะ แต่ว่าดอกบ่ใหญ่ดอก จ้ะ ดอกกำลังอุปุ โอ้ย ดอกกำลังอุปุงามๆ งามบ่ อ่ะ เดี๋ยวจังตัดขาพร้อมกัน หมู่นี่ หมู่นี่จ้ะ แต่บ่แม่นอัน เห็ดบ่เป็นดีเอา นี่เบิ่งอีกกันนะ
Maybe this one.
โอเค
See all some.
โอ้ย จักแม่นเห็ด เบิ่งนี่ ดอกลือผลาอยู่จ้ะ ดอกใหญ่คักใหญ่แน่ หมู่นี่ อีแห้งแล้วก็มี หมู่นี่ โอ้ พุ้นน่ะ แห้งแล้ว โอ้ ไป ไป ย่างต่อจ้ะ เจออีกแล้วพี่น้อง มาแตกๆ อีกแล้ว หัวแตก หัวแตก เบิ่งนี่ แตกเขือบคัก เฮ้ย แต่ละต้นเห็ดเผิ้งปีนี้จ้า มีแต่หัวแตกๆ จ้ะพี่น้อง เลยตนสาด ฝนบ่ตกจ้ะ ไป ย่างเบิ่งต่อค่ะ เจอฮอกวิ่งจ้ะ ดอกงามๆ ฮอกวิ่ง ดอกหนึ่ง หลายอยู่ ดอกอ่อนๆ นี่ เห็นบ่จ้ะ นี่ น้อง ใส่ถุงเอามื้อนี้ก็ได้ มันเลยอันล้นกะต่าแล้วจ้ะ ล้นกะต่าแล้ว ใส่ถุงเอา ตาสองหน่วยล้นแล้วจ้ะ นะ หาเบิ่งอีกจักหน่อย เต็มถุงนี่ก็สิเมือ เทิงกะต่านำ กะต่าเต็มแล้ว สองต่า เพราะว่ามันอัน คันสิกลับลงไปหารถก็สิขึ้นมาอีกเสียเวลาหั้นแหม ก็เลยต้องอัน ได้ขึ้นได้ ได้ขึ้นมาแล้ว ขึ้นเขาปีนเขามันบ่แม่นง่ายๆ จ้ะพี่น้อง เซาแหบๆ ซั่วสิขึ้นมาได้ ซั่วสิขึ้นเขามาได้ มันก็เก็บให้มันหมดก่อน มันบ่หมดดอกจ้า แต่ว่าหั่น อันเสียดายเห็นไหม มันได้ขึ้นมาแล้ว มื้อนี้ มื้อนี้เห็ด เห็ดหลายหลาย แต่ว่าหั่นบ่กล้าเอา เพราะว่าอันบ่ฮู้จัก มื้อนี้ อันนี้มันเห็ดอันนั้นดอกนี่ อันนี้ฮู้จักอยู่นี่จ้านี่ สัตว์ป่าก็กินอยู่ แต่ว่าคนกินก็ตายจ้ะ <laughs> เห็ดอันนี้ คนกินบ่เหลือจ้ะ ไป ไปเบิ่งอีกจักคราวกะสิเมือจ้ะ โอ้ เห็ดอันนี้ต้นนี้ เห็ดนั่นแหละจ้ะ ไปจ้ะ โอ้ย มีอีกบ่ ย่างไปนำทางนี่จ้ะนี่ มีทางรถอยู่นี่ ฝนก็คือสิมาอีกแล้วเนาะบาดที่นี่ เป็นตาฝนมาแท้เนาะบาดที่นี่ อุ้ย พี้ดอกหนึ่งจ้ะพี่น้อง พี้ เดี๋ยวเห็นอยู่พี้ แวะเบิ่งก่อน แม่นอีหลีจ้ะ เดี๋ยวมาเห็น เกิ่งอยู่พี้ โอ้ย ดินมาแห้งพี่น้อง ฝนก็ตกมาเถาะ ได้เถาะ โอ้ย แข็งแท้ โอ้ย จ้ะพี่น้อง ดินแห้งแห้งแข็งแข็ง จ้ะ งามอยู่ ไป ไปต่อจ้ะ หาเบิ่งอีก โอ้ย เอ๊ะ นั่น กินก้อนข่อย กระรอก กระรอกนั่งกินมับมับอยู่บางหัน อุ้ย <laughs> โอ้ย พี่น้องเอ้ย อ่ะ นี่ กระรอกมานั่งกิน <laughs> เหลียวเห็น เหลียวเห็นกระรอกนั่งกินมับมับอยู่บางหัน จ้าพี่น้อง ตรงนี้ แข็งแข็ง ไป ไปต่อจ้า โอ้ย ญาติกระรอก โอ้ย มีแต่ดอกเฒ่าๆ พุ้นน่ะ ดอกเฒ่าก็หลายหลาย พุ้น พี่น้อง ป่าเห็ดน่ะ บรรยากาศพุ้นน่ะ ทิวเขา โอ้ย ย่างขึ้นมานี่ก็เมื่อยคักแล้ว พี่น้องเอ้ย คือทางนี้เป็น ออกมาทางนี้ดอกจ้า นี่ ย่างไปนำนี่ ย่างไปนำข้างนี่จ้า ไปเรื่อยๆ จ้าพี่น้อง ชมวิวไปพร้อมจ้า พี่น้องมึง ข่อยเหลียวขึ้นมา เอาพ้อคือสิแม่นๆ อยู่นี่ แม่นอีหลี พี่น้องเอ้ย เบิ่งแหน่ เจออีกแล้ว เจออีกแล้ว นี่พุ้นน่ะ พี่น้องเอ้ย โอ้ย คาง่างมาใหม่จ้ะ โอ้ย โอ้ย พี่น้องเอ้ย เกิดใหม่ปีหน้าเด้ออันนี้ นี่จ้ะพี่น้อง โอ้ย จ้าพี่น้อง หมาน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  ใส่ถุงคงบ่ว่ากันเด้อพี่น้อง เพราะว่ามันต้องหาแนวใส่ พุ้นน่ะ มื้อนี้ก็ได้ ใส่ถุงได้ใส่ถุงทุกมื้อ เพราะว่าต้องเอาถุงมาเผื่อจ้ะ บ่เอามาเผื่อบ่ได้ เพราะว่าล้นกะต่า สมเป็นหาบ ได้มื้อละหาบ แล้วก็ได้มื้อละหาบ แล้วก็ได้มื้อละถุงนำ แล้วก็จั่งกลับจ้ะ เต็มถุงนี่ก็สิกลับดอก ซุมหนึ่งอยู่อันรถแล้ว เอาใส่รถไว้แล้วหาบหนึ่ง มาหาตื่มอีกได้เต็มถุงนี่ก็กลับ โอ้ย เห็ดอันนี้แม่จ้าพี่น้องเบิ่งแหน่ พุ้นน่ะ กำลังออกใหม่ๆ พุ้น เบิ่งแหน่ เห็ดอันนั้นแหม เห็ดอิหยังก่อนล่ะ กำลังผู้บูพีวีออกกัน ฝนตกมานี่ โอ้ย บานเหลืองเป็นสีทองเต็มป่าเลยล่ะค่ะ เห็ดอันสาหร่ายทะเลนะจ้ะ เห็ดสาหร่ายทะเล เห็ดอิหยังก็ แล้วแต่ไผสิเอิ้น มันเอิ้นได้ มันคืออันใดก็เอิ้นอันนั้นล่ะ จ้ะพี่น้อง ย่างเบิ่งอีกเรื่อยๆ กัน พี่น้อง ข้อยเหลียวเบิ่ง เพราะว่าอันแม่นแล้วนั่น อย่ามาแต่ไกลๆ แม่นอีหลีจ้า นี่ ป๊าดทีโต เหลียวมาแต่ไกลๆ เบิ่งนี่ เฮ็ดเทะเลออยู่ มีสองดอกบ่จ้ะ นี่ ดอกน้อยนำ ดอกน้อยบ่สมบูรณ์ปานใด โอ้ย มีดก็ได้ โอ้ย มีดข่อยแฮงเสียมื้อวานนี่ มีดที่อันตัดอันดีๆ นั่น ยาวๆ นั่นเสียพี่น้องเอ้ย นำหาว่าซั่นก็บ่พ้อ อู้ โอ้ย กิ่งคอเลาะคอเลาะ สิกิ่งลงเขาซั่นบ่หั่นน่ะ นี่จ้ะ ตัดออกจักหน่อยก่อน จั่งไปตัดใหม่ จั่งไปทำสะอาดใหม่อยู่แคมป์จ้ะ อ่ะ เกิดใหม่ปีหน้าเด้อ นี่จ้ะ อ่ะ มื้อนี้ก็เอาถุงมาอีก มื้อวานนี้ก็ได้ใส่ถุงเด้ มื้อนี้ก็ได้ใส่ถุงอีก เพราะมันบ่มีแนวใส่ มันล้นกะต่า ก็มาป่าใหม่ก็มาเอาใส่ถุงอีกสิจ้ะ วานนี้ก็ใส่ถุง มื้อนี้ก็ใส่ถุงอีก ไป ไปเรื่อยๆ จ้ะ หาเบิ่งอีกกันนะ ฮะ นี่เห็ดเบื่อเด้อจ้ะ นี่ นี่ อันนี้เห็ดพิษ เห็ดนางงาม ป่าเห็ดนี่ก็บ่แม่นว่าสิมีแต่เห็ดกินเอาโลดเด้อจ้ะพี่น้อง ต้องเบิ่งดีๆ มีเห็ดเบื่อนำ มีเห็ดกินนำจ้ะ โอ้ย นี่ดอกหนึ่งพี่น้อง เจออีกแล้ว เห็ดผึ้งหวาน เจออีกแล้ว เจออีกแล้วจ้า เห็ดผึ้งหวานจ้ะพี่น้อง แตกเขิบอีก ดอกใดสิบ่แตกเขิบบ่มีจ้ะ พุ้นน่ะ พี่น้องเอ้ย สอนนำเห็ดนำข่อยแน่ เห็ดอเมริกาแตกเขิบปีนี้บ่ค่อยอันนั้นปานใด เพราะว่ามันแล้งจ้ะ จ้ะพี่น้อง โอ้ย นี่ไงพุ้น พุ้น มีแต่เห็ด ไป เคิ่งถุงแล้วจ้ะ เต็มถุงนี่ข่อยก็เมือดอกพุ้น ได้เคิ่งหนึ่งแล้วจ้ะ หาเบิ่งอีกข้าว มันเต็มถุงแล้วก่อน โอ้ย เห็ดกอแดงนี่ก็งามแท้นี่ นี่จ้ะ โอ้ย นี่จ้ะพี่น้อง เห็ดกอแดง โอ้ย ขาเป็นหนอนแล้วอะ บ่เอาจ้ะ ขาเป็นหนอนแล้ว ไป โอ้ย โอ้ย มีแต่เห็ดเน่าจ้ะพี่น้อง อุ้ย นี่ดอกหนึ่ง นี่ เห็ดเผิ้งแดง เห็ดเผิ้งหัวแดงจ้า นี่ดอกหนึ่ง พี่น้อง ไป ไปต่อจ้ะ โอ้ เห็นแต่ฮอยตัด เห็นฮอยตัด แสดงว่าหม่องนี้เขาก็มาเอาก่อนแล้ว มีฮอยตัด มีฮอยตัด <laughs> มานำก้นเขาอีกแล้ว ข่อยมื้อนี้ก็ได้ มื้อใดก็นำแต่ก้นเขา เขาเอาไปก่อนแล้ว ได้กินแต่เงียนเก่าเขาไหมพี่น้อง นี่เห็ด มื้อใดก็เก็บเห็ดเงียนขี้เก่าเขา <laughs> เฮ้ย นี่จ้ะ ไป ย่างต่อไปเรื่อยๆ จ้ะ ย่างไปเรื่อยๆ พุ่น จ้ะ ไปย่างเรื่อยๆ จ้ะพี่น้อง ฝนก็สิมาอีกแล้วล่ะพี่น้อง อุปาด พี่น้อง บ่ดอกนี่แม พี่น้อง เห็ดเผิ้งยักษ์อีกแล้วจ้า อุ้ย ปาดที่ท่อ ปาดที่ท่อ นี่มัน พี่น้องจ้า อุ้ย อุ้ย มันจ้าพี่น้อง เห็ดเผิ้งยักษ์จ้า โอ้ย ตาย ตายหั่นน่ะ ข่อยว่าแม่นเห็ดสิวายสิเหมิดแล้ว ก็ยังยังอยู่จ้า นั่นเห็นบ่ ป่านี่มันมีแต่ดอกยักษ์ๆ จ้าพี่น้อง ปาด ไปจ้า โอ้ย โอ้ย ข่อยเอาใส่กะต่าบ่หลมอีกแล้ว ข่อยสิได้ถือเอาจังใดนี่ นี่จ้า อู้ย อันนี้เห็ด อันนี้ต้นนี่ เห็ดนาแลจ้า ไปจ้าพี่น้อง ข่อยสิถือเอาดอก ไปย่างต่อค่ะ จ้ะพี่น้อง ไปกลับก่อน ลงเขาก่อน ลงเขาก่อน กลับก่อนจ้า หมานอยู่ ว่าบ่ได้เต็มถุงดอกจ้าพี่น้อง แต่ว่าก็ได้เคิ่งถุงจ้า ไป นี่ ออกจากเขาลงเขามาแล้วจ้ะ ไปพี่น้อง กลับก่อนเด้อจ้า โชคดี บ๊ายบาย มื้ออื่นก่อนมาหาเห็ดใหม่จ้า บ๊ายบาย <laughs> พุ้นพี่น้อง รถข่อยจอดไว้พุ้น คนมาหลายหลายพี่น้องเอ้ย จักคนมาหาเห็ดหรือว่ามาเดินไฮกิ้งหรือว่ามาหยังกันแน่จ้ะ พุ้นฝนก็มืดมาอีกแล้วจ้ะ คนมาหลายอีหลีมื้อนี้ มันเป็นวันเสาร์จ้ะ เป็นวันหยุด แต่อยู่ในป่าเห็ดก็เจอคนอยู่ แต่บ่รู้ว่าเขามาหยัง บ่ได้ถามเขาเนาะค่ะ ต่างคนต่างมุ่งหน้าใส่หาเห็ดนั่นล่ะคือ เพราะว่ามีเป้ มีอันนี้แม่จ้าพี่น้อง แสดงว่าเขาก็มาหาเห็ดคือข่อยจ้ะ เบิ่งบรรยากาศจ้ะพี่น้อง พุ้นน่ะ เบิ่งแน่พุ้นน่ะ พุ้น เบิ่งภูเขาลูกนั่น อยู่จอมๆนั่น หิมะละลายบ่ทันหมดเด้อค่ะนั่น พุ้นน่ะ ขาวๆพุ้น หิมะละลายบ่ทันหมดจ้า นี่ล่ะ ข่อยมาหาเห็ดบนเทือกเขาจ้าพี่น้อง นี่ข่อยลงมานี่จากเทือกเขานี่ว่าหันนะ อ่ะ มื้ออื่นก็สิไปป่าใหม่จ้า มื้ออื่นน่าสิมาป่านี่ นี่ป่าอยู่ข้างหน้านี่จ้า ไป มื้อนี้กลับก่อนพี่น้องจ้า หมานอยู่ หมานทุกมื้ออยู่ค่ะ ไคอยู่ นึกว่าแห้งๆ นึกว่าสิบ่หมาน นึกว่าสิบ่ได้เห็ด ก็ได้ทุกมื้ออยู่จ้า นี่ เบิ่งแน่พุ้นน่ะ มื้อนี้ มื้อนี้ได้เคิ่งถุงจ้า บ่แม่นมื้อนี้ดอก ก็คือช่วงท้ายช่วงบ่ายนี่ได้เคิ่งถุง เพราะว่าซุมหนึ่งอันอยู่ในรถแล้ว ซุมหนึ่งเอาใส่รถแล้ว หาบหนึ่งจ้า ช่วงเช้าได้หาบหนึ่ง แล้วก็ใส่รถไว้ แล้วก็ช่วงบ่ายกินข้าวแล้วก็ขึ้นมาอีก ขึ้นมาอีกเทือกเขาหนึ่งก็ได้นี่ละค่ะ ได้เคิ่งอันถุงนี่ล่ะ เคิ่งถุงนี่ก็สิประมาณจัก 10 กว่าโลอยู่ หนักหนักเด้พี่น้อง เบิ่งในเห็ดเผิ้ง มันเป็นเห็ดเผิ้งมันก็หนักเนาะค่ะ ไป ข่อยสิเมือดอกบาดที่นี่ กลับแคมป์ก่อนเด้อจ้าพี่น้อง รถข่อยจอดอยู่นี่ Open the car.
Is your arm broke?
<laughs> Yes. Okay.
พุ้น พี่น้องเบิ่งแหน่ บ่ได้ตั๋วเด้ ได้เป็นหาบอีหลีจ้ะ สองกะต่า แล้วก็อีกนี่จ้ะ นี่ ถุงนี่อีก แล้วก็ถุงนี่อีกจ้ะ พุ้น พุ้นน่ะ ได้บ่น้อย เอา มื้อนี้พอซะก่อนจ้ะพี่น้อง กลับก่อนดอก โอเค บ๊ายบายเด้อจ้า กลับไปแคมป์ไปทำสะอาดเห็ดก่อนพี่น้อง ไปจ้า บ๊ายบาย ว้าว ต้นอันนี้สวยมาก ต้นแอสเพนนี่ โอ้ย สวยจริงๆ